เบบีพิซซ่า มันแซ่บมาก
พอเขาลงมาพวกเขาขอร้องลืมเอาผ้าห่มมาก็ดีเลยครับก็ดีเลยครับ เดี๋ยว
เฉยเฉยโอ้ยพวกนี้ ก็มาร่วมแจกผ้าห่มให้กับ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ศูนย์พักพิงแห่งนี้นะครับ ใครที่ ต้องการรับผ้าห่มแจกนะครับที่ปั๊มแถวไว้แล้วนะครับเข้าแถวรอได้เลยครับตอนนี้ครับ
นี่แหละคนแจกวันนี้แจกบอลให้เนาะตอนนั้นน่ะ
ท่านซาบีดาไทยเศรษฐ์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ที่ยายตามมันหน่วยงานอะไรมาน่ะ
เลือกไม่ได้นะครับเลือกไม่ได้นะสีไหนเอาไปเลยนะครับเลือกไม่ได้นะครับเอาสีไหนเอาไปเลยนะครับ เลือกไม่ได้นะครับ
แจ้งพ่อแม่พี่น้องรอสักครู่หนึ่งนะครับรอสักครู่หนึ่งเพราะว่า
ไปเลยครับ ไปเลยครับ
ขอความกรุณาเป็นแถวสักนิดนึง
เข้าแถวเป็นระเบียบครับ
เดินทางมาถึงที่แล้วนะครับเข้าแถวนะครับเข้าแถว
ครับ
ศูนย์พักพิงแห่งนี้นะครับรวมถึงแจกจ่ายไปยังต่างอำเภอ
สีไหนเอาไปเลยนะครับ
คุณมากมากเลยใครที่ทานข้าวอยู่ยังไม่ได้ผ้าห่มนะตอนนี้ ร่วมมือด้วยทิ้งให้ลงถังขยะนะทิ้งบนพื้นไม่เอานะครับ
กินอิ่มนอนอุ่นนะครับ อยู่ในศูนย์พักพิงแห่งนี้นะครับ รวมถึงพี่น้องที่อยู่ตามศูนย์พักพิงต่างๆ
อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับแห่งนี้เราก็มีพ่อเมืองนะครับท่าน
เด็กนะแม่เด็กมันก็ต้องผมนั่นแหละ
ครับผมค่อยๆขยับนะครับไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ
เราอย่าไปเสียดาย พี่มาหลายรอบแล้ว
คุณมากมากเลยใครที่ทานข้าวอยู่ยังไม่ได้ผ้าห่มนะตอนนี้กระทรวงวัฒนธรรมนะครับวันนี้ให้ความร่วมมือจากพี่น้องคนบุรีรัมย์เป็นอย่างดี
วันนี้อ่ะ บางคนได้สามสี่แล้ว
ผืนใหญ่ๆ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงยืนตรงนี้ไม่ต้องขยับนะ
คงจะไม่อุ่นเลยนะครับนะครับวันนี้
นะครับเรากำลังเติมของอยู่นะครับกำลังเติมผ้าห่ม
เอาวันนี้จะไม่หนาวแล้ว
ครับผมอ้าวอ้าว
รับผ้าห่มแล้วก็ปั๊มแขนนะครับรับผ้าห่มแล้วก็จะปั๊มแขน
เอาแถวเป็นระเบียบแถวเป็นระเบียบ โอเค